สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพวกเรา
เฮมา
เฮมาดี
ดู ก่อนหน้านั้นที่เราเคยทำเพลงของมนัสวีไว้หนึ่งเพลงเนาะแล้วเขาก็บอกว่าไปดูความรู้สึกของตัวฉันต่อเลยครับนะตอนนั้นเราไม่ได้ดูเราจะมาดูเขาในวันนี้ค่ะ
อืมตอนนี้เวลานี้
<laughs>
<laughs> ทำไมฉันรู้สึกคุ้นเคยจังเลยกับ
อาจจะไม่ใช่เนาะ
เอ็ม วี นี้
เอา
เรา
เพลง
แล้ว
ยังไม่ดูกันใช่ไหม
นี้เหรอ
ยัง
ยังไม่เคย
เดี๋ยวไป
อ่ะ
หนึ่ง
ดูกันเลยดีกว่าว่า
เราจะมาดูที่เขาบอกว่ามนัสวีนายอัคคันเนี่ยไม่ได้แต่งมาให้เราฟังเอ้ยไม่ได้แต่งมาให้ไม่ได้แต่งเพลงมาให้
ไม่ได้แต่งเพลงมาให้เราฟังแต่ว่าแต่งมาให้เราร้องไห้
ช่างมันเถอะค่ะ
Okay.
ปะ
เอ
อ๋อเหรอ
อ ขอบคุณค่ะ
<laughs> แปลให้
เออโรงพยาบาล
นั่นไงเนี่ยโอ้
เฮ้ย
แก
ดนตรี
โดนตี
ดนตรีคุณคุณป่ะ
เหมือนเดิมเพลงเพลงเดียวกับโลก
จริง
คล้ายๆกับโลกที่แบกไว้
ที่แบกไว้เลย
ต่อเออ
เออ
แก
เออเออ
น้องเขาโดนอะไรมา
โดนทำลายป่ะ
เนาะ
หยิบหนังสือเล่มเดิม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อขับแท็กซี่
ขึ้น
คนละอัน
ใช่ไหม
มา
เออเขาขึ้นดนตรีเหมือนกันเลยเนาะ
ค่อยๆเปิดอ่านมัน
อืม
อืมเสียง
ในเนื้อความที่เธอบรรยายทุกครั้งช่างมีความหมาย
อะไรอ่ะ
ต่อ
ตุ๊กตาหมี
ฉัน
ของลูกเหรอ
ก็ไม่
เออ
เออ
อะไรทำให้เธอเปลี่ยน
ให้ลูกอ่ะนะ
แน่ๆเลย
ก็ไม่รู้
อืม
มึงน้องเขาโดนทำร้ายมาหรือเปล่า
เหตุใดเธอถึงลาเธอ
เออเหมือนเหมือนเหมือนจะใช่
เธอปล่อยความฝัน
ที่ว่าเข้าใกล้ผู้ชายไม่ได้อ่ะ
เป็นเพียงภาพในอากาศ
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้เหมือนน้องแบบ
แล้วเธอก็ไป
ขัดขืนเนาะ
หรือว่าเขามีเหตุการณ์อะไรสักอย่างกับ
เธอยังอยู่ตรง
ตัวคน นั้นหรือเปล่าคุณพ่อหรือเปล่า
นั้น เธอยังอยู่กับฉันอยู่ในความทรงจำครั้งเก่าเวลาผ่านไป
อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า
ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลายคือความรู
แบบอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่น่าใช่
้สึก ฉันก็รู้ว่าเธอต้องไปสักวันหนึ่ง
นี่ไง โดนทำร้ายหรือเปล่า
แต่ที่ไม่
นี่ไงผู้ชาย
รู
เฮ้ยจริงด้ว้
คือความทรมานที่มันเกิดกับฉัน
ย
เนี่ย
อืม
เฮ้ย
อาจจะ
อยากเป็นโปรดิวเซอร์อีกแล้ว
จริง
อุ้ย เลิกเลิกขับแท็กซี่เลยอ่ะ
เฮ้ย
เธอยังอยู่ตรงนั้น เธอยังอยู่กับฉัน
อืม
อยู่ใน
เฮ้ยน้องเลี้ยง
ความทรงจำครั้งเก่า
ไปให้สุดไปเลย
เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลาย
เนี่ยเขาเลี้ยงลูกคนเดียว
อืม
อืม
<laughs>
ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้เอ็มวีมันดูแบบว่า
จริง
<laughs> แบบเนาะ
ตรง นั้น
<laughs>
เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลาย
อืม
มีไวโอลินนี่ดีมากอะ
มีไวโอลินด้วย
จริง
จริงมันยิ่งแบบที่บอกเนาะมันจะยิ่งเร้าอารมณ์อะไรเงี้ย
อืม
เป็นอารมณ์แบบอย่างที่แอมบอกเนาะตอนแรกฉันคิดว่าแบบเอ้ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นพร้อมกันหรือเปล่าแล้วพ่อทำให้เกิดอ๋อสรุปเปล่าจ้าเป็นอย่างที่แอมพูดเลย
อืม จริงแต่แต่เออสังเกตตอนที่แบบแรกๆเนาะน้องเหมือนน้องกลัวแต่ก็ตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่นึกว่าจะเออจะโดนทำร้ายแบบนั้น
น้องก็คือโดนทำร้าย อืม เออ แสดงดีเนาะน้อง
มัน
อืม
จริง
เก่งมากเลย
แล้วมันสะท้อนปัญหาจริงเนาะสะท้อนปัญหาจริงที่เกิดขึ้นจริงอ่ะ
ใช่เพราะว่าพ่อแม่อย่างเงี้ยต้องทำงานอ่ะพี่แล้วเหมือนแบบ
ต้องทำงาน
ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เนาะคือเหมือนพี่ต้าเคยเห็นเนาะมันจะมีแบบน้องเขาแบบอยู่สมมติประถมอ่ะต้องไปเรียนเองอะไรอย่างเงี้ยโอ้
เดินทางเอง
จริงเหรอเนาะอืม
อืม
สงสารเขาเรียกอะไรมันมันต้องไม่ใช่แบบอะไรอ่ะไม่รู้ว่าอีนั่นอ่ะมันได้รับโทษที่แบบสะสมหรือเปล่าเนาะถ้าเรื่องจริงอ่ะ
เนี่ย
จริง
คือเอาจริงๆน้องก็คือเดินกลับของน้องดีๆอ่ะเออเอาจริงอ่ะอย่างใน
อืม
เอ็ม วี อ่ะเออคือมึงเป็นใครอ่ะอยู่ดีมาเดินตามแล้วก็มาทำร้ายเขาอย่างเงี้ยเหรอ
พูดแล้วแบบนึกนึกถึงเรื่องหนึ่งถ้าใครดูเนาะเหมือนเขากับลูกโดนข่มขืนอะมิสซิสสอนเออ
มิสซิสสอน
อ่
เออ
พอเรื่องจริงอะเขาต้องไปขึ้นศาลด้วยนะเว้ยมึง
า
คือโดนกระทำอะพี่เราเป็นต้องแบบมาเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยโอ
มีเพย์อ่ะ
เนอะ
อื้ ม
อืม
จริงๆก็อยากให้กฎหมายเรื่องนี้มันแบบแข็งกว่านี้อะเนาะแบบบทลงโทษที่มันเยอะกว่านี้
แล้ว เออ
มากับ
สงสารสงสารแล้วแบบพ่อด้วยอ่ะนี่ว่าพ่อเขารู้สึกผิดด้วยนะพี่เห็นไหมที่เขาต้องขายรถแท็กซี่อ่ะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเลยอ่ะกูเดานะว่าเขาอาจจะรู้สึกผิด
ต้องอยู่ดูแลหนึ่งเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยเขาต้องแบบ
อืม
อยู่ดูแลกับลูกที่แบบว่าสภาพจิตใจมันไม่ได้อะ
ใช่ใช่อยู่กับรู้อืม
เออแล้วอาชีพเดียวที่พ่อเขามีก็คือขับแท็กซี่เขาจะออกไปข้างนอกแบบไม่อยู่บ้านกับลูกก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสภาพจิตใจลูกนะตอนนั้น
อืม จริง
อืม
เขาก็เลยเลือกที่จะแบบเอออยู่กับลูกดีกว่าก็คือขายรถไปเลย
แต่โอเคในใน เอ็ม วี นี้ก็คือลูกพยายามเข้าใจพ่อคิดว่าตั้งแต่ตอนที่พ่อใส่ชุดหมีเข้าไปในโรงพยาบาลน่ะลูกก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็นพ่อ
อืม อืม
ที่เอาตุ๊กตาไปให้อะไรเงี้ยแต่แบบเนาะบางทีความกลัวมันบังคับกันไม่ได้เนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
แบบเออบางทีแบบฉันเห็นผู้ชายเดินผ่านกูก็แบบกลัวแล้วอะถ้าแบบเจอใน
เออ
อืม
สภาพอย่างนั้นอะคือมันบังคับไม่ได้ต่อให้แบบคนนั้นเป็นพ่อหรืออะไรก็ตามนะ
จริง
อืม
ณสภาพจิตใจนะตอนนั้นเนาะมันอาจจะรู้สึกแบบ
อืมอืม
ไม่ดีอะเออ
อย่างนั้น
จนจนแบบว่าเออจนในที่สุดลูกก็ยอมรับในสิ่งที่แบบพ่อกำลังแบบพยายามอยู่ก็คิดว่านะตอนนั้นลูกก็คงดีขึ้นแล้วในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าจากที่เข้าโรงพยาบาลก็คือมีแผลโดนทำร้ายอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
พอมาอยู่บ้านก็คือแบบเออร่างกายเริ่ม
อืม
ใช
ปกติจิต่ใจก็ค่อยๆฮีลขึ้นแต่ก็ ก็ไม่ได้คงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ก็เออนั่นแหละ
อืม
ก็พยายามเพราะว่าเห็นในสิ่งที่พ่อทำให้ตลอด
โอ้นี่ว่าเพราะว่าพ่อสิ่งที่พ่อทำด้วยนะทำให้น้องเขาแบบ recover กลับมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม ก็อาจจะเป็นแบบ
น่าจะใช้ระยะเวลาด้วยแหละ
เนาะเรื่องสภาพจิตใจนี่คือพูดยากความความรู้สึกแต่ละคนมันไม่เหมือนมันไม่เท่ากัน
โอเคฝากไปติดตามนะคะผลงานของมนัสวีกับ
ใช่
ใช่
เพลงที่ชื่อว่าความรู้สึกของฉันนะคะยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยทั้งสี่ช่องทาง มีทั้ง YouTube TikTok Facebook และ X
ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งมีใจเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะ เราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเล่าหรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะ ก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บายบา
บายบา
บ๊ายบาย
ย
ย